น้อย อะไรลิงน้อย
จ้า ลิงลูก ลิง แตงโมมาดูลิง
ตัวลิงเหรอ
ใช่ อันนี้นก นกลูก นก
อันนี้มันคือนกแก้ว
กรีนเวิ้ง นกลูก แตงโม หันหน้ามาซิ หนูถ่ายรูปกับนก
อุ้ย อ้วนแก้ว
ผมยาวคือเจ้า ว้าว
นกยูง แตงโม
ให้มันนอนอยู่ มันบ่จักว่าเพิ่นสินอน คันว่านอนนี่ก็สิบ่ายโมง จะสิพามา
ก็บอกอยู่มันสินอน
มันเละเนาะ
บ่ มันตื่นเดิก มันตื่นตี 4
ไป ย่างไป ไป
โอ้ยแม่มึง
มันบ่มี บ่มีแม่ กูบ่มีลูก
บ่มีลูก อีนางมีแม่อยู่บ่ อ้าว กูบ่ไปกับแม่จ้ะ
แม่น้ำเลยนะ
อุ้ย หลังตก ห้ามลงไป นางเล่นอยู่นี่เลย ขึ้นมามันก็ตื่นดอก
เขาเอิ้นว่าหยังนี่ กวางเรนเดียร์บ่
กวาง
กวาง
มันว่า
โม มน มนเอ้ย มาเบิ่งหมาไหมฮาม หมาเด้อ เขามาเบิ่งหมากันเด้อ ลุกมาเบิ่งหมาไหมฮาม
แก้ว แก้ว แก้ว
เฮ้ย อันนี้เขาเอิ้นหยังเขา แกะบ่
ทำไมเธอไม่ว่าวอ่ะ
บอกด้วยขออยู่เมื่อกี้ว่ามีกี่
แก้ว
แก้ว
ทำไม ทำอะไร
เฮ้ย เสียงอะไรแหวกแหวกแหวก
ว่าวหยัง
หมดแล้วเดี๋ยวดอกที่บ้านเนี่ย
สวัสดีค่ะ ได้จริงๆ แหวกแหวก
แววแวว
นี่นั่นแหละ